ไทยทีวีสีช่องสาม ร่วมกับ Honey and Friend Entertainment บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน พริกไทยตราผึ้งหลวง สายการบินแอร์เอเชีย เสนอ
ตะวันดูพระจันทร์ของเรา อยากจะชวนเธอไปเที่ยวละไมด้วยกันขึ้นมาขี่หลังไปด้วยกันไม่มีเหงา ข้ามแม่น้ำแผ่นฟ้าโลกเป็นของเรา เที่ยวละไม ไทยแลนด์เวิลด์
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ
สวัสดีค่ะ
ครับ
เที่ยวละไมไทยแลนด์เวิลด์วันนี้นะครับยังพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่จังหวัดลำปางเช่นเคยนะครับและเช้าวันนี้นะครับ
ค่ะ อืม
ผอ.กุ้งก็ยังอยู่กับเราด้วยนะครับพี่น้ำผึ้งครับ
ครับผม
ใช่ใช่ใช่
ครับ
ว่าแต่พี่น้ำผึ้งเนี่ยพาผมมาที่สถานีรถไฟนครลำปางเพราะอะไรครับ
อืม ค่ะ โอ้อยากพาน้องๆไปนั่งรถไฟ
อืม
รถไฟ
แล้ว
รถไฟเป็นภาษาพี่ตอนเด็ก
<laughs> ตอนนั้นยังพูดไม่ชัดเหรอครับ
ๆยังพูดไม่ชัดแม่บอกว่าเดี๋ยวจะขึ้นรถไฟ
รถไฟ ครับครับ
รถไฟเออจะพาน้องขึ้นรถไฟ
ครับ
แล้วรถไฟขบวนนี้เนี่ยนะเป็นรถไฟที่เรียกว่าเออมีความสำคัญต่อพี่นะ เพราะพี่ไม่เคยนั่ง
<chuckles>
เพราะว่ามันจะลอดอุโมงค์ที่ยาวที่สุดในประเทศไทย
อ๋อ พัน
โอ้โห
เออ
พันสามร้อยห้าสิบสองเมตร
หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบสองเมตร
ใช
อ่าถือว่าเป็นอุโมงค์ที่ยาวที่สุดในประเทศไทย
่
ผมขอเดาเลยนะครับ
อืม
นะครับ
ถ้าอยู่ตรงนี้เนี่ยก็ต้องมีอุโมงค์เดียวก็คืออุโมงค์ขุนตาน
แน่นอน
ใช่แล้วใช่แล้ว
ครับ
อ๋อ
อืม
ครับ
โหถ้าครั้งหนึ่งเนี่ยนะครับเราได้นั่งรถไฟลอดอุโมงค์ที่ยาวที่สุดในประเทศไทยเนี่ยถือว่าคุ้มค่าแล้วครับ
อืม
จูงมือกันไปเที่ยวทะเลและขึ้นเขาลูกใหญ่
ไม่ว่าที่ไหนจะ
การเดินทางด้วยรถไฟจากสถานีรถไฟนครลำปาง ไปยังสถานีรถไฟขุนตาน จะใช้เวลาประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงครับ ซึ่งตลอดเส้นทางนะครับ นอกจากจะได้เห็นวิถีชีวิตของผู้คน เรือกสวนไร่นาแล้ว ยังได้เห็นธรรมชาติสวยๆริมทางรถไฟอีกด้วย ซึ่งนับว่าเป็นบรรยากาศที่น่ามาสัมผัสสักครั้งหนึ่งเลยล่ะครับ
อยู่ดีๆก็เข้ามาครับตั้งตัวไม่ทันเลยครับ
เออ อยู่อยู่ๆก็เข้ามาแล้วก็ไม่ทัน
ไม่ว่าที่ไหนจะไปด้วยกัน
เก็บเดือนและดาวมาวางเรียง
เรามารวมเดินเคียงกันนั่งมองตะวันดูพระจันทร์ของเรา
นั่งมองตะวันดูพระจันทร์ของเรา
อยากจะชวนเธอไปเที่ยวละไมด้วยกันขึ้นมา
ครับผมอันนี้นายสถานีของรถไฟ
ครับอ๋อ
ค่ะ
ขุนตานครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีคร
สวัสดีครับสวัสั
ค่ะ
บสวัสดีครับ
ดีครับ
ประวัติความเป็นมาของอุโมงค์ขุนตานแล้วก็สถานีขุนตานเนี่ยนะคะ เพราะว่าทราบว่าเป็นแบบมีประวัติศาสตร์ค่อนข้างจะยาวนานนะคะ เลย
ครับเออประวัติอุโมงค์ขุนตานเนี่ยเรามีประวัติ เป็นพิพิธภัณฑ์ที่สถานีเดิมและประวัติอุโมงค์เนี่ยเราก็มีประวัติ
อ๋อ
มาอยู่ในนี้หมดแล้วแต่เราเก็บไว้ในห้อง เหมือนพิพิธภัณฑ์ย่อมๆของสถานีมันมีความสำคัญแต่ขบวนรถเราเนี่ย จะมีวิ่งทุกวันและทุกขบวนและหยุดทุกขบวนที่นี่
อืม
ถ้าอยากจะทราบกำหนดเวลาเดินรถหรือสถานีเราเป็นสถานีท่องเที่ยวนะครับ
ใช่ ครับ
คือร่วมกับอุทยานแล้วก็นักท่องเที่ยวจะใช้นิยมมาก
ครับ
อืม
ในวันหยุดนักขัตฤกษ์หรือเสาร์อาทิตย์เนี่ยจะมีผู้มาใช้บริการวันไม่ต่ำกว่าสองร้อยท่าน
โอ้ค่ะ
ครับ กำหนดเวลาเดินรถสถานีขุนตาลเที่ยวขึ้นความหมายของเที่ยวขึ้นคือขึ้นเหนือ
ครับ
ค่ะ
คือขึ้นเหนือเที่ยวล่องคือล่องใต้จากไปกรุงเทพ
ค่ะ
เราจะมีขบวน ตัวอย่างขบวนที่หนึ่งศูนย์เก้าเดินจากเดินระหว่างทางกรุงเทพถึงเชียงใหม่เขาจะมาถึงขุนตาลเราตีสองห้าสิบเจ็ดหยุดรับส่งหนึ่งนาทีออกตีสองห้าสิบแปดอันนี้เป็นประเภทรถเร็ว
ค่ะ รวดเร็วคืออะไรคะ
รถเร็วก็คือเป็นรถที่หยุดน้อย หยุดน้อยแต่ก็ไม่ถึงกับน้อยมากนะครับ
ครับ
ค่ะ
แต่รถที่หยุดน้อยไปอีกทีคือรถด่วน
อ
รถด่วน
รถด่วนนี่จะหยุดเฉพาะจังหวัดแล้วก็อำเภอใหญ่ๆแต่
ืม
ค่ะ
ถ้าเป็นด่วนพิเศษหยุดเฉพาะจังหวัด
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นขบวนรถด่วน พิเศษดิสรางคือเราจะหยุดเฉพาะสถานีใหญ่แล้วก็ที่มีผู้โดยสารที่เคยสถิติว่า เคยใช้บริการเยอะเราก็ต้องคงเอาไว้ขบวนที่สิบ อุตราวิถีนี่ อันนี้พิเศษสุด
คือ เป็นไงคะ
คือจังหวัดอุตรดิตถ์ยังไม่หยุดเลยครับ
โอ้
<laughs> แต่หยุดขุนตาล
ค่ะ
ลำพูออกเชียงใหม่ลำพูนลำพูนแล้วขุนตาลลำปางเด่นชัยศิลาอาดแล้วก็ไปพิษณุโลกไปนครสวรรค์ไปอยุธยาแล้วก็รังสิตเลยครับเขาจะหยุดน้อ้ย
โอ
รถท้องถิ่นนะคะ
อ๋อรถท้องถิ่นนี่มีความสำคัญกับประชาชนเยอะ
ครับ
เพราะหยุดทุกๆสถานี หรือเป็นป้ายหยุดรถก็หยุด ไม่มีผู้โดยสารขึ้นลงก็หยุดสมมุติว่า
ก็หยุด
ห้วยเรียนที่ที่คณะผ่านมานะครับ
ครับ
ป้ายหยุดรถห้วยเรียนอย่างรถดีสลังหยุดครับมีขึ้นไม่ขึ้นก็ต้องหยุดหนึ่งนาที
อืม ครับ
บางทีมีชาวบ้านอาจจะเดินทางมาจะใช้รถไฟตีตั๋วก็บนรถไฟเลยโดยไม่เสียค่าธรรมเนียมครับ
อืม อ๋อค่ะ ตอนนี้เราก็เอ่อไปชมในเรื่องของประวัติศาสตร์กันต่อเนาะดีไหม
อาได้ครับได้ครับ
อุโมงค์ขุนตานสร้างขึ้นเพื่อเชื่อมทางรถไฟจากนครลำปางไปยังจังหวัดเชียงใหม่ ผ่านใต้ดอยงาช้างของเทือกเขาขุนตาล โดยมีการสำรวจเส้นทางนี้ถึง สอง ปี ก่อนที่จะเริ่มเจาะอุโมงค์ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบ ภายใต้การควบคุมของอีมิล ไอเซนโฮเฟอร์ วิศวกรชาวเยอรมัน โดยใช้เวลาก่อสร้างถึง สิบเอ็ด ปี และเปิดให้ขบวนรถไฟวิ่งผ่านเป็นครั้งแรกในวันที่ หนึ่ง มกราคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด ครับ ใกล้ๆกับอุโมงค์ขุนตาน มีศาลเจ้าพ่อขุนตาน ซึ่งเป็นศาลที่สร้างไว้สำหรับเคารพสักการะบูชาพญาเบิก อดีตเจ้าเมืองเขลังนครและเมืองเวียงตาล ซึ่งได้สร้างวีรกรรมในการยกทัพมาตีเมืองหริภุญชัย จากพญาเมงราย จนเสียชีวิตกลางสมรภูมิรบ แต่ด้วยวีรกรรมความกล้าหาญนะครับ ความเป็นนักรบ และความกตัญญูต่อบิดาของท่าน จึงเป็นที่กล่าวขานกันเรื่อยมา จนผู้คนนับถือและยกย่องให้เป็นเจ้าพ่อขุนตาน และยังมีความเชื่อว่าการขุดอุโมงค์ขุนตานแห่งนี้ได้สำเร็จ ก็ด้วยอภินิหารของเจ้าพ่อขุนตานนั่นเองครับ
ร่วมเดินทางละไมไปกับบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
เที่ยวละไม ไทยแลนด์เวิลด์ เที่ยวละไม ไทยแลนด์เวิลด์
ร่วมเดินทางละไมไปกับพริกไทยตราผึ้งหลวง ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารอินเมตตา
พี่บุญริ้วคะพอดีว่าเพิ่งทราบมาคือได้ข้อมูลมาเนอะว่าเวลาคนอ่ะเวลามาขุนตานเนี่ยก็จะต้องไปเที่ยวกันที่สะพานขาวทาชมพู
ครับ ใช่ครับสะพานขาวทาชมพู
นะ อ๋อแล้วก็มันแบบ อยู่ไกลไหมคะ
เดี๋ยวผมจะจัดทริปพิเศษใช้รถบำรุงทางขนาดหนัก พานัก กลุ่มนี้ไปชมสะพานขาวทาชมพู แต่ไม่ต้องบอกว่าไกลครับ แป๊บเดียวก็ถึง
โอ
ผมเตรียมไว้แล้วครับ
้
อันนี้ถือว่าเป็นความเขาเรียกว่าความโชคดีของพวกเราที่เราได้มาเจอพี่บุญริ้วแล้ว
แป๊บเดียวถึงเลย
ใช่
พี่บุญริ้วก็เลยถือโอกาสนี้เป็นจริงๆแล้วเนี่ย รถรถที่จะไปนี่ก็คือเป็นรถที่ทำงาน
โอ
ครับผม
อ๋อเขาไว้ซ่อมบำรุงทางอะไรเงี้ยเหรอคะ
้
ใช่ครับถูก
โอ้
โอ้โ
ต้อง
โอเค
ห
อัน
แล้วเราจะมีต้องไปซ่อมบำรุงทางตรงไหนกันไหมคะ
แต่เราจะพาไปดูสะพานขาวที่เป็นสะพาน คอนกรีต
อืม
ครับที่ที่สวยที่สุดของทางภาคเหนือเลยครับ
ค่ะ
นี
โอ้ย
อยู่อยู่ในจังห่วัดลำพูนครับ
ไปเลยไปเลยอย่ารอช้า
สีขาว
เป็นไงคะสะพานขาวทาชมพูสวยงามมากเลยนะคะวิวสวยมากเลย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ท่านนายอำเภอ
ท่านนายอำเภอแม่ทาครับผม
มีข้อสงสัยโดยส่วนตัวนะคะ คือเขาบอกว่าให้มาที่นี่ก็คือสะพานขาวนะ แล้วในใจในใจเนี่ยเราก็ยังที่บอกมันมีคำว่าทาชมพูตกลงมันคืออะไร
ครับ
เพราะเราก็ยังไงเราก็มองเห็นว่ามันเป็นสีขาว แล้วจะมีทาชมพูทำไม
ต้องอธิบายก่อนนะว่า
เดี๋ยวให้นายอำเภอ
คำว่าทาคือแม่น้ำทาอยู่ตรงนี้
ค่ะ
อ๋อ
ส่วนที่ว่าสะพานขาวก็คือชื่อก็บอกว่าสะพานคาสีขาว ส่วนทาชมพูเนี่ยเป็นชื่อบ้านบ้านตรงนี้ชื่อหมู่บ้านทาชมพูหมู่ที่สี่ตำบลทาประดุก
อ๋อ
ชื่อหมู่บ้าน
อืม
เวลาที่เขาเขียนก็สะพานขาวทาชมพูเอาชื่อสะพานมาบวกกับหมู่บ้านก็กลายเป็นสะพานขาวทาชมพู คนก็เลยจะสับสนนิดนึงว่าทาสีอะไรกันแน่
อืม <laughs>
มันยิ่งทำให้คนอยากมาเที่ยวมากขึ้นเออ
ใช่ครับผมแต่เห็นว่าเป็นสะพานที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานพอสมควรเลยใช่ไหมครับ
ครับสะพานแห่งนี้ก็เป็นสะพานที่ สร้างเมื่อปี สองสี่หกสอง
ครับ
ต่อจากอุโมงค์ขุนตาลนะครับ
ค่ะ ค่ะ
การสร้างก็สร้างแบบวิศวกรสมัยก่อนโดยสร้างข้ามลำน้ำทา
อืม
ซึ่ง
อืม
การออกแบบก็จะมีความสวยงามเป็นรูปทรงโค้งแล้วก็มีความละเอียดอ่อนนะครับตัดกับลำน้ำเวลาถ่ายรูปไปจะสวยงามมากนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ที่สำคัญคือว่าร้อยกว่าปีมาแล้วตอนนี้ก็ยังใช้งานได้อยู่
โอ
อันนี้ร้อยกี่ปี้คะ
มีความ ก็สองสี่หกสองเท่าไหร่ฮะร้อย
หนึ่งร้อยสามปี
หนึ่งร้อยสามหนึ่งร้อยสามปีโอ้
หนึ่งร้อยสามปี
โอ
โหเป็นร้อยปี้แล้ว
ยาวนานมาก
ครับ
ก็แสดงถึงความมั่นคงของของโครงสร้างที่ออกแบบไว้นะ
ค่ะ
จากกรุงเทพเนี่ยถ้าหากว่าจะเดินทางมาเชียงใหม่ยังไงก็ต้องผ่านตรงนี้แน่นอนใช่ไหม
ผ่านตรงนี้ครับผ่านตรงนี้ครับเพราะตรงนี้ก็เป็นจุดสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญของจังหวัดลำพูน
อืม ครับ
คนที่มาลำพูนก็จะมาเก็บภาพที่นี่เป็นที่ระลึก
ค่ะ เรียกว่าทริปนี้นะคะ เสร็จสมบูรณ์ <laughs> ค่ะ
พิเศษ
พิเศษมากๆนะคะ ต้องขอขอบคุณทางพี่บุญลิ่วนะคะที่ได้เอ่อ
ขอบคุณครับ ครับผมครับขอบคุณทุกท่านครับ
จัดทุกอย่าง และที่สำคัญก็คือต้องขอขอบคุณการรถไฟแห่งประเทศไทยด้วยนะคะ
ครับ
ที่ได้แบบว่า เอ่อ ให้การต้อนรับนะคะ ให้เจ้าหน้าที่มาต้อนรับพวกเราได้แบบ
อืม
ขอบคุณครับ
อื้อหือ ยอดเยี่ยมมากๆเลยค่ะ
ขอบคุณครับ
ครับผม
ทราบมาว่าที่อำเภอแม่ทานะคะ มีสถานที่ท่องเที่ยวอีกด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับมีเราจะมีร้านที่ว่าจะเป็นร้านน้ำชากุหลาบแล้วก็เป็นการทอมือของวิถีชาวบ้าน
อ๋อมีผ้าทอมือด้วย
ครับ ครับเป็นเป็นของอำเภอแม่ทาครับ
อ๋อค่ะ
เดี๋ยวถ้าไงเดี๋ยวก็ขอขอให้นายอำเภอท่านพาไปเที่ยวได้อีกทีหนึ่งครับ
ถ้างั้นเดี๋ยวขอตัวเลยนะค
ครับผม
ขอบ
ะ
ขอบคุณครับ
คุณมากครับพี่บุญ
ขอบคุณมาก
ขอบคุณอย่างยิ่ง
ริ้วครับขอบคุณคร
ค่ะพี่บุญลิว
ขอบคุณครับครั
ับ
ไว้เจอกันโอกาสหน้านะคะค่ะ
บขอบคุณ ครับผมขอบคุณครับ
ออกจากสถานีรถไฟทาชมพู ท่านนายอำเภอแม่ทาก็พาผมและพี่น้ำผึ้งมานั่งรถกอล์ฟชิลๆกันก่อน ที่สนามกอล์ฟGassanKhuntanGolf แอนด์รีสอร์ทก่อนที่จะไปเที่ยวกันต่อครับ ไม่น่าเชื่อนะครับว่าจะมีสถานที่ท่องเที่ยวสวยๆแบบนี้ ซึ่งการมาท่องเที่ยวก็ถือว่าเป็นการกระจายรายได้ แล้วก็ยังเป็นการสร้างอาชีพให้กับคนในชุมชน เหมือนกับโครงการประจวบเหมาะที่ส่งเสริมการท่องเที่ยวชุมชนด้วยผ้ามัดย้อม ส่วนจะเป็นที่ไหนและอย่างไรไปชมกันเลยครับ
สำหรับโครงการประจวบเหมาะครั้งนี้เราได้รับเกียรตินะครับจากคณะศิลปกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตนะครับทำกับชุมชนคลองปากปิดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์งานนี้ก็จะเป็นการทำโครงการของผ้ามัดย้อมนะครับซึ่งได้ partner ที่ดีนะครับอย่างสโมสรโปลิศเทโรแล้วก็สโมสรชลบุรี เอฟ ซี นะครับที่ส่งนักฟุตบอลนะครับเข้ามาร่วมทำกิจกรรมเพื่อขยายผลให้กับโครงการผ้ามัดย้อมนะครับ
บริษัทประชารัฐรักสามัคคีวิสาหกิจเพื่อสังคมจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับก็ต้องขอขอบคุณโครงการไอซ่านะครับร่วมกับมหาวิทยาลัยนะครับที่มาทำโครงการดีๆให้กับท่องเที่ยวชุมชน ซึ่งเป็นประโยชน์มากนะครับภายใต้โครงการประจวบเหมาะเนี่ยจะสร้างรายได้ให้กับชุมชนเป็นอย่างดีนะครับถือว่าเป็นผลงานที่ดีมากที่นักศึกษาได้ดีไซน์ออกแบบมา เพื่อให้ชุมชนเนี่ยสานต่อได้นำไปจำหน่ายนะครับเพื่อสร้างรายได้กับชุมชน
เที่ยวละไม ไทยแลนด์เวิลด์ เที่ยวละไม ไทยแลนด์เวิลด์
ร่วมเดินทางละไมไปกับ เอ เจ มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์
ตอนนี้เราอยู่ที่ทาปันรักนะครับ
ค่ะ
ชื่อทาปันรักเนี่ยก็เป็นชื่อที่มีเสน่ห์
ค่ะ
จะแนะนำให้ให้คุณน้ำผึ้งได้รู้จักกับน้องก้อยเจ้าของ
ค่ะสวัสดีค่ะ
กิจการนะครับ
สวัสดีครับ
ครับ
ที่นี่จะมีอะไรที่พิเศษพิเศษหลาย ๆ อย่างเนาะที่เรามองดูก็แบบว่าจะปลูก เอ่อ ดอกกุหลาบนะคะ ซึ่งจริง ๆ แล้วดอกกุหลาบนี่เป็นอะไรที่มันปลูกยากเหมือนกันนะคะ ที่นี่ปลูกเป็นออร์แกนิกด้วยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
อืม ปลูกยากไหมคะ
แล้วก็ แล้วก็แปลงนี้เราก็ได้รับมาตรฐาน Organic Thailand ด้วยค่ะ ซึ่งขอมา
อืม
สาม ปี แล้วก็เพิ่ง approve เมื่อต้นปีนี้อะค่ะ
เขาเรียกว่าอะไรคะเครื่องดื่มนี้
มันจะเรียกว่า ไซรัปกุหลาบค่ะ เป็นไซรัปกุหลาบเพราะจะมีรสชาติหวาน
อืม
เพราะเราต้องใช้ความหวานในการดึงกลิ่นเขาออกมาค่ะ
อืม ทำยากไหมคะ
ทำยากไหม ปลูกยากกว่าค่ะ ทำไม่ยาก เพราะว่าการปลูกให้ได้คุณภาพที่มันหอม แล้วก็ช่วงเวลาการเก็บมันมีผลสำคัญต่อกลิ่นมากๆ
อืม
เพราะปลูกกุหลาบเราเราจะ concern เรื่องกลิ่นนะคะ เราจะเห็นว่าในแก้วหนึ่งอะค่ะ
อ๋อ
อ่าดอกกลีบข้างล่างนะคะ
ค่ะ
ซึ่งเป็นกลีบที่เราบ่ม บ่มเยอะมาก
อ๋อ
บ่มกับดอกเลย
ค่ะ
อันนี้ต้องใช้พันธุ์เฉพาะใช่ไหม
ใช่ ต้องใช้พันธุ์นี้เท่านั้นค่ะ และข้างบนเราแต่ง
อันนี้อันนี้พันธุ์อะไรคะ
Bishop Castle ค่ะ เป็นกุหลาบอังกฤษ และข้างบนก็เป็นดอกสดในการแต่งแก้วเฉยๆค่ะ
อืม ชิมน้ำไปละ ตอนนี้เราจะกินลองกอง ลองกองนี้มีกินตลอดทั้งปี ณ ที่ทาปันรัก <laughs> ออร์แกนิกด้วยนะจ๊ะ อืม ที่เดินเข้ามาเนี่ยมันจะเห็นมีอุปกรณ์อย่างอื่นเยอะแยะมากมายที่น้องทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ น่าจะมีในเรื่องของศิลปะอะไรด้วย ในเรื่องของหัตถกรรมหรืออะไรพวกเนี้ย
อ่าเราที่นี่ จริงๆที่เนี่ยเป็นวิสาหกิจชุมชนทาปันลักษ์ค่ะแล้วก็ก่อนโควิดต้องขออนุญาตอธิบายว่าก่อนโควิดเนี่ยเราเพื่อนในกลุ่มเราอะค่ะทำงานคราฟต์ทำผ้าแล้วทุกเสาร์อาทิตย์เราจะมาออกบูธมามีร้านค้ามีสอนเด็กทำศิลปะมาเป็นกิจกรรมคนที่มาเที่ยวที่นี่ก็จะได้ทำกิจกรรมหลากหลายแล้วก็เราจัด organic market เดือนละครั้งถ้าสมมุติว่ามาเที่ยวที่ทาปันลักษ์สิ่งแรกที่ทุกคนจะทำก็คือมาทำพิซซ่าอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
อืม
อ๋อ
ซอสพิซซ่าของเราก็จะเป็นสูตรซอสเราเคี่ยวเองเลยเราใช้มะเขือเทศออร์แกนิกและหัวหอมออร์แกนิก
ครับ
ค่ะ
โดยที่ไม่ใส่น้ำตาลเลยค่ะในสูตรก็จะเป็นความหวานจากหอมหัวใหญ่ล้วนๆเลยเราเป็นแป้งสดที่เราทำ
โอ้
นอกจาก เอ่อ ทำพิซซ่าแล้วมีอะไรอย่างอื่นอีกบ้างไหมคะ
อ่าถ้าสมมุติว่ามาวันธรรมดาเลยเนี่ยร้านกาแฟเราเปิดทุกวันอยู่แล้วเราหยุดทุกวันจันทร์อังคารใช่ไหมเราจะมีคาเฟ่ข้างในเนี่ยแต่ในส่วนของทาปันรักแล้วจริงๆคนที่เข้ามาก็จะเป็นวัยวัยประมาณเนี้ยค่ะที่เข้ามาแล้ว
เออ อืม
อยากออกมาใช้ชีวิตแบบพึ่งพาตัวเองก็จะเป็นที่ปรึกษาให้หลายๆฟาร์มเลยค่ะว่าทำยังไงบ้างไม่จำเป็นต้องมาปลูกผักแล้วตอนนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อย่างก็บางคนก็อาจจะถนัดแบบนี้ทำแบบนี้แล้วให้มีรายได้ในพื้นที่ของตัวเองอะค่ะจะมานั่งพูดคุยกันแบบนี้มากกว่า
อืม ระหว่างรอพิซซ่าที่จะให้มันสุกเนี่ยเนาะ เราก็มาเขาเรียกว่ามาทำหัตถกรรม บนผืนผ้านั่นก็คือ
อืม
ผ้าพิมพ์ลายธรรมชาติค่ะ ใช้วัสดุ
ผ้าพิมพ์ลายธรรมชาติโดยใช้วัสดุเป็น
วัสดุเป็นวัสดุมาจากธรรมชาติทั้งนั้นค่ะ ใช้สีจากของใบไม้
ครับ
ค่ะ
จากในชุมชนของเราค่ะ
โอ
โอ้
้
เนี่ยค่ะ
โฮ
มีใบสักใบเพกา
ค่ะ
โอ้โฮ สวยมากเลยอะ
ค่ะ
โอ้สวยมากเลยค่ะ
นี่ดอก
ดูหน้าตาพิซซ่าของพวกเรากันดิใช่เปล่า
โอ้โฮน่ากินมากเลยครับ
อ๋อ
เราเดินทางมายังร้านทอฝัน ซึ่งตั้งอยู่ที่อำเภอแม่ทาจังหวัดลำพูน ที่นี่นะครับเป็นแหล่งเรียนรู้และส่งเสริมอาชีพให้กับชุมชน ด้านการทอผ้าไหมยกดอกลำพูน ผ้าทอมือที่ขึ้นชื่อในเรื่องของความประณีตและก็งดงามที่สุดแห่งหนึ่งในภาคเหนือ โดยจะเป็นเทคนิคการทอผ้าด้วยการยกลวดลายให้สูงกว่าผืนผ้า ส่วนใหญ่จะนำลวดลายมาจากธรรมชาติ โดยเฉพาะลายดอกพิกุล ซึ่งถือว่าเป็นลวดลายเอกลักษณ์ของผ้าทอยกดอกลำพูนนั่นเองครับ เที่ยวละไมทริปท่องเที่ยวลำปางลำพูนยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้นะครับ ผมและพี่น้ำผึ้งยังคงต้องเดินทางกันต่อ ส่วนจะเป็นที่ไหนในสัปดาห์หน้าต้องมาติดตามชมกันนะครับ สำหรับวันนี้เวลาหมดลงซะแล้ว สวัสดีครับ